แม่แจงเหตุพ่อตูมตามโพสต์ความจริงของมันเน่าเหม็น ยันไม่ได้แดกดันใคร ร้อนละอุตามอากาศจริงๆครับสำหรับปมดราม่าความรักของหนุ่มตูมตามยุทธนาและญิ๋งญิ๋ง ศรุชา แม้ฝ่ายชายครับจะออกมาเคลียร์ผ่านสื่อว่าจบความสัมพันธ์กว่าสามปีแบบไร้มือที่สามอีกทั้งยังบอกว่านางงามลาวลูกน้ำทิดาลัดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆแต่ก็เป็นประเด็นไม่เลิกหลังมีภาพหลุดครับที่หนุ่มตูมตามและลูกน้ำทิดาลัดจุ๊บกันออกมาจนคนอดสงสัยไม่ได้ว่านี่เป็นภาพจริงหรือภาพจากละครกันแน่ ทั้งนี้ครับหลังจากภาพดังกล่าวออกมาทั้งคู่ก็ยังโดนถล่มหนักก่อนที่ทางคุณแม่ของหนุ่มตูมตามครับจะออกมาโพสต์ให้กำลังใจลูกชายว่าความดีย่อมปกป้องคนดีนอกจากนี้ครับยังมีคุณพ่อออกมาโพสต์ข้อความแฝงเป็นนัยยะเรื่องมันสำปะหลังกับความจริงอีกด้านที่เน่าเหม็นจนหลายคนครับแอบมองว่าที่คุณพ่อออกมาโพสต์แบบนี้นั้นมีส่วนเกี่ยวกับญิ๋งญิ๋งอดีตแฟนสาวของลูกชายหรือเปล่าจนถูกชาวเน็ตบางส่วนครับเข้าไปโจมตีล่าสุดครับทางคุณแม่ของหนุ่มตูมตามเองครับก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวผ่านรายการบันเทิงรายการหนึ่งว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เครียดเพราะเป็นธรรมดาของปากคนอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรและรู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องจริงเป็นยังไง ถามว่าที่แม่โพสต์ให้กำลังใจลูกเราก็แค่ให้กำลังใจเขาไปเราไม่ได้โพสต์ด่าใครในส่วนของเรื่องมันของพ่อก็เป็นเรื่องมันจริงๆเจตนาของพ่อกับแม่คือคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นเราเป็นครอบครัวคนตรงคนถือศีลอย่างครอบครัวแม่ไม่มีใครแดกดันใครแต่ถ้าไปกระทบจิตใจใครฝากกราบขอโทษด้วยเพราะเรื่องของมันก็คือเรื่องของมันจริงๆและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ลูกชายแถลงข่าวเพราะคุณพ่อได้โพสต์ข้อความไปก่อนหน้านั้น ห้าถึงหก วันแล้ว นอกจากนี้ครับคุณแม่ยังเผยอีกว่าช่วงที่ตูมตามคบกับญิ๋งญิ๋งนั้นก็มีโอกาสได้เจอกันบ้าง เขาก็ดูเป็นคนน่ารักแต่มันไม่เกี่ยวกันเพราะมันเป็นเรื่องความรักของวัยรุ่น เวลาลูกรักใครพ่อแม่ก็รักด้วยเวลาที่เขาทะเลาะกันหรืออะไรเขาก็ไม่ได้บอกเรามันเป็นเรื่องของเด็กและเราก็ไม่ได้รู้เรื่องพ่อแม่จะไปยุ่งได้อย่างไร ชีวิตเขาคือชีวิตเขาแต่หน้าที่ของคนเป็นพ่อแม่คือถ้าลูกมาขอกำลังใจ เราก็ต้องให้กำลังใจลูกให้ผ่านไปให้ได้เพราะเราจะห้ามปากคนไม่ให้วิเคราะห์ก็ไม่ได้ส่วนกับลูกน้ำทิดาลัดนั้นตนก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวและเรื่องนี้ลูกชายก็ไม่ได้พูดถึงเลย พร้อมทิ้งท้ายว่าขอบคุณทุกโพสต์ที่ให้กำลังใจครอบครัวไม่ว่าจะเป็นโพสต์ด่าหรือไม่ด่าขอบคุณทุกคำติชมต่างๆยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งครับของคุณแม่ตูมตามยุทธนาหรือตูมตามเดอะสตาร์ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเรานะครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara กันนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ